สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังอีกเช่นเคยครับผม SAW X ชำแหละแค้นเกมตัดตาย แฟรนไชส์ที่มีมากว่า ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็มีไปแล้วกว่า เก้า ภาคนะครับ ถ้าไม่นับภาคที่ผมกำลังจะรีวิวนี้ก็ เก้า ภาคนะ แต่ถ้านับด้วยก็ สิบ ภาคแล้วครับ และใช่ครับ ผมดูไม่ครบทุกภาคหรอกครับ มีภาค เก้า ภาคเดียวครับที่ไม่ได้ดูเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะลังเลนิดหน่อยว่าจะดูดีไหมกับ SAW X แต่แล้วก็ได้ไปอ่านเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ได้รู้ว่าภาคเนี้ยไอ้ SAW X เนี่ยเป็นรอยต่อระหว่างภาคหนึ่งกับภาคสองนะครับ ก็เลยโอเค ดูดีกว่า เพราะว่าผมยังจำเนื้อหาภาคแรกๆได้อยู่นะครับ แค่เสียดายครับ ไม่ได้ดูภาคเก้าเท่านั้นนะ และในฐานะ ที่ไม่ใช่แฟนเดนตายนะครับ บอกตามตรงเลยว่าภาคนี้ สนุกมากครับ <laughs> ใช่ครับ สนุกมาก ได้เห็นตัวละครจอห์นเครเมอร์มีบทบาทที่ เยอะขึ้น และมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้น ดูมีมิติมากขึ้นกับการสานต่อเรื่องราวที่สามารถเล่าต่อได้นะครับ และใช่ครับ เขาเอามาเล่าแล้วและทำขึ้นเป็น SAW X ที่มาช่วยเพิ่มมิติให้กับตัวละครจอห์นเครเมอร์ ว่าเขานั้นเป็นคนอย่างไรเนื้อแท้เป็นแบบไหน และคนรับบทตัวละครตัวนี้ก็ยังคงเป็นคนเดิม บินเบล ซึ่งเยี่ยมครับ เหมาะกับตัวละครแนวนี้จริงๆ ตัวร้ายจิตๆหน่อย นี่แหละครับ ดีกับการแสดงและสีหน้าของเขาซึ่งเข้ากับตัวละครตัวนี้มาก และสำหรับผม จอห์นเครเมอร์ เป็นใครก็ได้ก็จริง แต่ภาพจำ คือผมติดตาเป็น เป็นเอ่อบินเบลไปแล้วอะครับ ทำไงได้ เหมือนกับตัวละครเอ่ออดีตเหยื่อแล้วก็ผู้สืบทอดอย่างอแมนด้ายังนะครับ ที่รับบทโดยคุณ ชอว์นี่สมิธนะครับ ตัวละครตัวนี้เองก็เป็นใครก็ได้เหมือนกันครับ เพียงแค่ภาพจำของผมติดตาเป็นนักแสดงคนนี้ไปแล้ว คงลบเลือนได้ยาก อีกคนที่ผมเองก็ยังจำได้ไม่ลืมเลยครับ คือตัวละครที่เป็นขวัญใจของผมเลยก็ว่าได้นะครับ คุณนักสืบคนดีคนเดิมของเรานะครับ ที่รับบทโดยนักแสดงคนเดิมครับผม คอสตา แมนดิเลอร์นะครับ คนนี้ แรกๆคิดว่าโผล่มาแค่เสียงในภาคนี้นะ สุดท้ายแม่งมาทั้งตัวเลยว่ะ อันนี้ไม่น่าจะสปอยมั้งครับ เพราะว่าน่าจะอยู่ในตัวอย่างนะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะครับ พอดีว่าผมเนี่ยไม่ได้ไปเสพตัวอย่างมานะครับ เข้าไปดูแบบสดๆเลย พร้อมทีมนักแสดงผู้รับบทเหยื่อนะครับ แล้วก็มาสมทบ นะที่มันเป็นเอ่อนักแสดงชุดใหม่ๆที่ขอชื่นชมในการแสดงเอามากๆจริงๆ แล้วถามว่าผม enjoy กับภาคนี้ไหมโอ้โหคุณครับ เต็มที่เลยครับเกือบสองชั่วโมงนะประมาณหนึ่งชั่วโมงห้าสิบแปดนาทีสำหรับบางคนที่อยากเห็นเกมโหดๆเร็วๆทำให้ซีนช่วงแรกๆที่ใส่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะน่าเบื่อสำหรับพวกเขา แต่มันไม่ใช่สำหรับผมเว้ยเพราะว่าสำหรับผม มันค่อนข้างนำเสนอชีวิตและเล่าเรื่องเรื่องราวของเครเมอร์ที่เป็นรอยต่อภาคหนึ่งภาคสองได้ดีมากๆเหมือนมาอุดช่องว่างตรงนั้นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ไอซีนเกมโมรณะโหดไหมครับแม่ ได้ใจมาก จะพูดไงดี เล่นกระตุ้นต่อมโรคจิตซาดิสของผมได้นะกันนะอืมถ้าใครติดตามผมมาค่อนข้างที่จะนานนะครับจะรู้เลยว่าตัวผมนั้น เวลาดูหนังเลือดสาดนะครับจะรู้ว่าผมเป็นยังไงนะอะไรที่ทรมานเลือดสาดไส้พุ่งสมองไหลนะครับผมจะเห็นด้วยและยินดีอย่างยิ่งว่าแม่งคือหนังที่ดีนะแล้วก็เออแบบ ไส้ไหลเห็นยันด้านในเห็นยันสมองอะคือผมจะชอบเป็นพิเศษเลยเว้ยใครที่ติดตามผมจะรู้เลยว่าผมแม่งโรคจิตแล้วก็ซาดิสชิบหายเลยเออตลอดการทรมานในเกมของพวกตัวละครเหยื่อเหล่านั้นน่ะ คือที่มันต้องดิ้นรนเอาตัวรอดออกมาจากเกมอ่ะบอกเลยครับ ภาคนี้ยังทำได้ดีฟินมากๆทั้งเสียงกรีดหวีดร้องทั้งเสียงกระดูกหักการทรมานตัวเองเพื่อเอาตัวรอดเสียงแห่งความเจ็บปวดฟิน ฟินนะมันฟินจริง นะครับมันฟินผมมากฟินในคนที่มันฟิน ฟินคนโรคจิตซาดิสแบบผมมากตลอดการได้ดูพวกตัวละครเหล่านั้นเจ็บปวดทั้งการผ่าตัดเอาเนื้อเยื่อสมองออกมา วางไว้บนโต๊ะด้วยตัวเองทั้งการเอ่อดูดลูก ดูดลูกตาหักนิ้วออกมาโอ้โห ได้ใจผมมากครับคือผมอมยิ้มตลอดเวลาครับยิ้มแบบปริมๆโอ้โห ชื่นใจนะครับเหมือนได้เติมเต็ม เออ ตอนมันโดนทรมานนี่คนอื่นนะไอ้คนข้างๆผมแม่งจิกเบาะลุ้นตัวโก่งแล้วก็หลีตาส่วนตัวผมเองนั้นดวงตาเบิกกว้างนะครับพร้อมจิกเบาะแล้วก็ยิ้มสนุกไปกับการที่ตัวละครโดนทรมานในเกมกับดัก ผมโรคจิตนะครับเกินไปจริงๆนะคนอื่นแม่งจิกเบาะหวาดเสียวผมแม่งจิกเบาะแล้วลืมตายิ้ม ยิ้มกับไอ้ซีเหล่านั้นโอ้โห แล้วรู้ตัวด้วยนะว่ายิ้มอ่ะใช่ว่าไม่รู้นะเออ แต่ยอมรับครับ ยอมรับเลยครับว่ากับดักใหม่ มัน create ดี create ดีเลยครับ ถึงดีไซน์จะไม่ได้ใหม่กว่าที่คาด แต่ตอนใช้งานมันดู create มากๆ พร้อมความโหดสยดสยองที่เสียวได้ใจจริงๆ ก็อย่าเบื่อเลยครับ นะ ไอช่วงแรกๆ สนุกกับมันครับ เชื่อผมแล้วคุณจะสนุกไปกับทั้งเรื่องเลยครับ กับบรรยากาศแล้วก็การนำเสนอโทนหม่นหมองในหนังช่วงของเออการนำเสนอชีวิตจอห์นเครเมอร์นะครับ มันแป๊บเดียวครับ อดทนครับ มาสนุกนะ ถ้าคุณเปิดใจมาสนุกแน่นอน แต่ถ้าคุณเสพไอ้ช่วงแรกๆของมันเนี่ยบอกเลยครับ คุณจะมองหนังภาคนี้ดีกว่าหลายๆภาคแน่นอน ส่วนใครแพ้เลือด กลัวเลือด ไม่ชอบกระดูกหัก ไม่แนะนำ เพราะนี่เรทสิบแปดบวกนะครับ แม่งเลือดสาดสยดสยองแล้วก็เสียวนะครับ แนะนำว่าอย่าดูนะครับ เพราะว่าแม่ง เจาะจริงนะ เออ เหมือนเจาะจริงเลย แม่งเสียวชิบหายเลยนะ แต่ ฟินนะ <laughs> ฟินนะ เวลาแม่งเจาะกะโหลก แม่งโคตรฟินเลย เออ และแนะนำครับ ไปดูครับ คุ้มค่าตั๋วแน่นอนทั้งภาคไทยและซับไทยครับ เอาไปเลยครับ แปดเต็มสิบ ผมชอบนะว่าภาค ภาคนี้เป็น เออ เขาเรียกว่าอะไร ภาคนี้มันดูมีมิติของตัวละครที่มากขึ้น เออ จอห์นเครเมอร์เองก็เป็นตัวละครที่เด่นนำเรื่องเลยครับ เด่นกว่าทุกภาคเลย การเล่าเรื่องก็ไหลลื่นไม่ติดขัดอะไร ถึงผมจะไม่ใช่แฟนเดนตาย เพราะว่าไม่ได้ดูแค่ภาคเดียวนะครับ ย้ำว่าไม่ได้ดูแค่ภาคเดียวก็คือภาคเก้า แต่ว่าภาคอื่นดูครบนะครับ แต่บอกตามตรงสนุกมาก ถูกใจคนโรคจิตซาดิสแบบผมจริงๆนะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปถัดๆไปครับ ขอตัวไปเล่นกับแมวก่อนนะ อันนี้ตีสี่ครึ่งแล้วยังไม่ได้นอนเลย นะ Adios ครับ